สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูออฟนะคะ กลับมาพบกับครูออฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป.1/2 ค่ะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์มากับแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะเอาละค่ะนักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้ว เปิดมาที่หน้า 120 วันนี้มีหน้าเดียวนะคะ เป็นแบบฝึกท้าทายค่ะ มาดูค่ะว่าแบบฝึกท้าทายของเราวันนี้เขาให้ทำอะไรนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ เติม เดี๋ยวครูจะเอาเลเซอร์ชี้ให้นะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนลูกโป่งในช่องสี่เหลี่ยม และระบายสีตามจำนวนลูกโป่งเลยค่ะ ทีนี้เราก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่า มาอ่านประโยคกันก่อนว่า มีลูกโป่งสีแดงมากกว่า 14 แต่น้อยกว่า 16 แสดงว่า ระหว่างเลข 14 กับเลข 16 เลขอะไรหายไปคะ 15 เพราะฉะนั้นลูกโป่งสีแดงมีกี่ลูกคะ สีแดง 15 ลูก ทีนี้มาดูต่อไปเขาบอกว่าลูกโป่งสีชมพู ลูกโป่งสีชมพูนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตลบตรงนี้ก่อน ลูกโป่งสีชมพูนะคะ มากกว่า 9 แต่น้อยกว่า 11เขียนเลข 9 ครูอ๊อฟเขียนเลข 9 ก่อนนะ เลข 9 แต่น้อยกว่า 11 ระหว่างเลข 9 กับเลข 11 เลขอะไรคะ ตอบดังๆ 9 แล้ว 10 เจงก้า แสดงว่าลูกโป่งสีชมพูมี 10 ลูกนะคะ มี 10 ลูกมาดูอันต่อไปเลยค่ะ อันนี้เราต้องมาท้าทายกันนะ แต่ว่าเราก็ทำไปด้วยกันเลยเนาะลูกเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ มาดูค่ะ ลูกโป่งสีฟ้า เดี๋ยวครูไปหาสีฟ้าก่อนนะ สีฟ้า น้อยกว่า 13 แต่มากกว่า 11เขียนเลข 13 13 กับ 11 เลขอะไรหายไป 11 12 นะคะ 12 แล้วก็ 13 เพราะฉะนั้นลูกโป่งสีฟ้ามีกี่ลูกคะ 12 ลูก ทีนี้นักเรียนหน้าที่นักเรียนคือนักเรียนต้องมาตามจำนวนเดี๋ยวเรามาเรียงลำดับจำนวนกันก่อน แล้วค่อยระบายสีขั้นตอนสุดท้าย เขาบอกว่านักเรียนครูบอกนะ นักเรียนดูตรงนี้นะ โจทย์เป็นสิ่งสำคัญ นักเรียนต้องรอบคอบแล้วอ่านให้ดี เขาบอกว่าให้เรียงจำนวนลูกโป่งจากมากไปหาน้อย เรามีเลข 15 เลข 10 เลข 12 เลขอะไรมากสุดคะ มากไปหาน้อย 15 12 และ 10 ใช่ไหมคะนักเรียนเขียนตามคุณครูเลยนะ ทีนี้หน้าที่ของนักเรียนคือระบายสีลูกโป่ง โดยให้นักเรียนเป็นคนนับเอง 15 ลูกต้องเป็นสีอะไรคะ สีแดง 10 ลูกเป็นสีอะไรคะ สีชมพู และ 12 ลูกเป็นสีฟ้าให้นักเรียนทำเองเลยนะ ตรงการระบายสีลูกโป่งนะ ถ้านักเรียนยังนับไม่ถูกนี่แสดงว่าเรานับลูกโป่งไม่เก่งนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องรอบคอบตั้งใจนับให้ดี อันไหนมี 15 ลูกเราถึงระบายสีแดงนะคะ ก็ค่อยๆระบายไป อันไหนมี 10 ลูกเราก็ระบายสีชมพู อันไหนมี 12 ลูกเราก็ระบายสีฟ้า วันนี้นะคะในแบบฝึกท้าทายเรามีหน้าเดียวเท่านั้นครูฝากไว้นะคะ ให้นักเรียนคิดคณิตอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้าหยุดคิดเราก็จะลืมวิธีการคิดไป ฝากไว้นะคะ ความรอบคอบก็เป็นสิ่งสำคัญในวิชาคณิตศาสตร์ โจทย์ต้องอ่านทุกครั้งนะคะ จะได้รู้ว่าเขาสั่งให้เราทำอะไร วันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ